ไข่เจียวฝีมือผม สวัสดีครับนี่พบกับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่กินโชว์วันนี้จัดน้ำพริกกะปินะครับเบาๆฮะ เทสก่อน นี่แคบหมู ไม่ใช่เอาแคบหมูใส่เป็นไอ้น้ำน้ำซุปแคบหมูนะครับไม่ใช่นะ น้ำพริกกะปิกับผักสลัดแคบหมูแล้วก็ไข่เจียวฝีมือผม เป็นไงครับแถวบ้านใครยังหนาวอยู่บ้างไหม <coughs> ต่อไปมันก็จะหน้าร้อนแล้วนะแต่แถวบ้านผมก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ อากาศยังเย็นๆยังดีอยู่ ต่อไปก็หน้าร้อนแล้ว หน้าร้อนก็ดีนะครับแต่น่ารักแบบนี้ดีกว่าเยอะนี่เป็นไง โดนนะดิ ไข่เจียวปรุงแบบสำเร็จอะอร่อยอะ ไม่ใส่อะไรมากใส่ภูเขาทองไปฝาหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ไป สิบกว่าหยดนะครับ อื้อหือ พริกกะปิอร่อย นานๆกินอร่อยแต่เสียอย่างเดียวมะเขือพวงน้อยไปหน่อย ไม่งั้นนะ เคี้ยวกันได้ปวดกรามแน่ มันกรอบไงมะเขือพวง เคี้ยวดังดีสะใจดี อืม อือหืออือหือ ผักสลัดเขียวๆสดๆล้างแล้วกินได้เลย อื้อหือเป็นไง ดอกแรกก็จัดซะแล้ว โอ้โห เป็นไงได้ยินเสียงลั่นไหมฮะ อื้อหือ แถวบ้านผมยังอากาศเย็นอยู่แถวบ้านใครร้อนแล้วคอมเมนต์มาหน่อยกี่องศานะฮะ หรือว่าบ้านใครหิมะตกนะฮะ อืมอร่อยว่ะน้ำพริกกะปิ เดี๋ยววันหลังต้องลองแบบน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มนะนะ จะมือก็ไม่มือจะช้อนก็ไม่ช้อนวะ จิ้มแล้วมันเลอะนะ ถึงกว่าเยอะแบบนี้ ช้อนตักซดเลย ซดเป็นน้ำซุปอะ สุดยอดว่ะ เมนูนี้นี่ข้าวโอ้โห เยอะเยอะกว่าเขาอะ อืม สุดยอดว่ะ แล้วอีกอย่างมันตรงกับความอยากเราด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้กับข้าว มื้อที่เรากินมันอร่อย บางทีเราไม่อยากอะไรต่อให้เป็นอาหารหรูในห้างก็ตาม ไม่อร่อยอยู่ดี มันไม่อยากอะเนาะ แต่มัน มันดูเหมือนอร่อยเพราะว่ามันอยู่ในห้างไงใช่ไหม พูดแรงกูนะ นุ่มลึก เสียดายมะเขือพวงน้อยไปนิดนึง นี่ถ้าจะไม่ให้มันเลอะนะมันต้องแบบเรียบร้อยแบบนี้ อืม เป็นไงความกรอบของมะเขือพวง ชัดๆเลยนะ อันนี้อีกลูกนึง บอกแล้วสุดยอด แต่ไม่ต้องเทียบกับแคปหมูผมนะครับ เทียบไม่ติดอะไรก็เทียบไม่ติดจังหวะนี้ แน่ คือมันต้องกัดให้ตรงฟันด้วยนะถ้าโดนเหงือกนี่เหงือกนี่ ถลอกอะ แคบหมูมันมันกรอบแล้วมันก็มันแข็งด้วย อันนี้ผมซื้อมา น้ำพริกกะปิต่อไปเดี๋ยวผมจะตำโชว์เลย มะเขือพวงสักต้นหนึ่ง ไม่ต้องใส่เป็นพวงใส่ยกต้นเลยเรา อืม เป็นไงไข่สี่ฟอง รู้เรื่อง ถ้ามีไข่เพียวๆมันก็ไม่อร่อยอะมันเลี่ยนนะครับต้องมีน้ำพริกมีผักมีอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็รู้หมดไม่หมดอ่ะ ดูเวลาอีกทีสิบนาทีแล้ว คืนนี้อยู่กับตาตียาวๆไปฮะ ช่วยได้เยอะ ดูดิ อืม พอดีอะอิ่มแล้วก็เริ่มเบื่อ พอดี กินน้ำพริกกะปิทุกวันมันจะแสบลิ้นนะครับ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมมันไม่น่าหรอก กินทุกวันเงี้ยมัน มันไม่อร่อยถ้ากินทุกวัน มันต้องแบบ นานๆกินทีนะครับ อืม ผักหมดละเริ่มเลี่ยนละ ไข่นี่โหสุดยอด สุดยอดนี่ไม่ใช่น้ำมันเยอะ อืมไม่ไหวจะอ้วก ไม่ได้ เราจะไปยอมแพ้มันเลย อืม อืม น้ำพริกกับแคบหมูนี่ขออนุญาต ไม่หมดจริง โอเคคลิปนี้เป็นคลิปที่กินเยอะที่สุดแล้วใน มื้อเย็นนะครับโหกะจะลดน้ำหนักไม่ให้ลดแล้วอย่างนี้ โอเค ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับให้กำลังใจกันได้นะครับ เอ่อ ก็ฝากติดตามนะครับช่องตาตี่กินโชว์ไว้ด้วยนะครับทาง TikTok กับ YouTube มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่โชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่วันนี้เราชนะเราชนะ